ส้มมารีตอบชัดเป็นอะไรกับแจงเมียแจ๊สหน้าเหมือนเป๊ะนึกว่าแฝดถูกทักถูกถามมาตลอดเพราะถ้าบอกว่าเป็นแฝดหรือเป็นพี่น้องกันจริงๆก็เชื่อสำหรับนักร้องสาวส้มมารีและแจงปุณณาสาภรรยาสาวแจ๊สชวนชื่นโดยล่าสุดส้มมารีได้มาตอบคำถามแฟนๆที่เข้ามาถามว่าเป็นอะไรกับแจงเมียแจ๊สหน้าคล้ายกันมากงานนี้สาวส้มก็ได้ชี้แจงอีกครั้งว่าไม่ได้เป็นอะไรกันเป็นแค่คนที่หน้าคล้ายกันเฉยๆต้องบอกเลยว่าคู่นี้เหมือนกันแถมสวยกันทั้งคู่ทั้งนี้เมื่อนานมาแล้วส้มและแจงได้มีโอกาสทำงานร่วมกันในซิทคอมเรื่องหนึ่งก็ได้ถ่ายภาพคู่สวยๆพร้อมข้อความที่ระบุว่าวันนี้มาถ่ายบริษัทฮาไม่จำกัดโดยได้มาเจอพี่สาวที่พลัดพรากค่ะไหนใครว่าส้มกับพี่แจงหน้าเหมือนกันบ้าง